วันนี้ผมขอมาลดราคาคันนี้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวมาฟังราคาท้ายคลิปกัน เดี๋ยวไปดูรอบคันกันก่อนนะครับ4ประตูสีดำด้วยนะครับ Highlander นะ บันไดข้างเดิมสนิทนะครับ เห็นไหมแม็กเมิกเดิมหมดนะครับ คันนี้สวยปิ๊งเลย บันไดฝั่งนี้ก็อยู่ครบนะครับ แม็กเมิก เดิมสนิทนะ เห็นไหมมาดูภายในบ้างนะครับ ภายในเห็นไหมครับ เดิมสนิทแอร์เออเย็นนะครับพวงมาลัยเบาะผ้าเดิมโรงงานคอนโซลกลางนะครับ สวยปิ๊งนะเห็นไหมเป็นกำมะหยี่เดิมนะครับ ภายในสวยมากๆ มาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังเบาะหลังก็สวย เห็นไหม รถมันได้เดิมนะครับ แบบนี้นะ ข้างหลังสะอาดดีนะครับ แผงประตูด้านหลังเป็นไงบ้างมาดูโครงสร้างบ้างครับเม็ดอาร์คต่างๆ เห็นไหมครับ อยู่ครบหมดไม่ต้องห่วงนะครับ จุดนี้ถ้าชนจะหายหมดนะครับ ต้องดูดีๆนะ ผมจะเช็คมาหมดแล้วนะครับ อะไรพวกนี้นะ เห็นไหมซอกต่างๆ ต้องไม่มีสนิมนะครับ ติ๊กเกอร์เดิมโรงงานต้องอยู่ มาดูคันหน้าบ้างครับ เปิดห้องเครื่องมาดูคันหน้าเพจสวยๆครับคันเดิมๆแบบนี้เลยกึ่งเงากึ่งด้านนะลองเคาะดูหน่อยนะครับ ห้องเครื่องตัวถังเป็นไงนะครับ ดูพยายามดูที่ผมชี้นะครับ ตัวถังเดิมสนิทนะครับ แบบนี้ เห็นไหม เบรกเป็นเบรก ABS นะครับคันนี้ นะครับคานข้าง สวยเลยนะครับ มาดูเห็นไหมหัวน็อตไม่มีรอยขันนะครับ ไม่ต้องห่วงเม็ดอาร์คต่างๆรถเดิมมากๆติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดครับ เห็นไหมพอเรามาดูในห้องเครื่องก็จะรู้เลยนะครับ ว่ารถมันเดิมจริงๆเห็นไหมครับ มาดูเครื่องยนต์บ้างเครื่องยนต์เป็นเครื่อง 3.0 Common Rail นะครับคันนี้นะ เป็น Common Rail แล้วไม่ต้องห่วงนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนอยู่แล้ว มาดูรอบเครื่องครับไม่มีหยดไม่มีเยิ้มเลยนะครับ เครื่องเดิมสนิทเลย เรามาดูกันทุกจุดเลยนะครับ เห็นไหมดูใกล้ๆนะครับ ชอบเยิ้มจุดนี้นะ ถ้าเกิดเป็นรุ่นนี้นะครับ ไม่มีเยิ้มสักนิดนะครับ เห็นไหม รถถือว่าสวยเลย เรามาฟังรายละเอียดคันนี้กันทีนะครับ รถคันนี้เป็น Isuzu Dmax นะครับ เครื่อง 3.0 Common Rail ปี 07 นะครับ คันนี้ผมขายอยู่แค่ 198,000 เท่านั้น ถูกมากๆนะครับ ใครสนใจโทรมาได้เลยที่ 0894050202 เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี